สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสำคัญสำคัญของธนาคารกสิกรไทยหรือว่า K-Banks นะคะ วันนี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งจากเซตเอง data for thai dot com แล้วก็กลตด้วย เพื่อจะมากลั่นประเด็นเด่นๆ ให้เห็นภาพ K-Bank กันแบบชัดๆ นะคะ
ครับ เริ่มกันที่ภาพรวมๆก่อนไหมครับ K-Bank ก็คือธนาคารพาณิชย์ที่เราคุ้นเคยกันดี จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ใช้ชื่อย่อว่า K-Banks นี่แหละครับ
ค่ะ ถ้าดูข้อมูลล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสิบแปด เนี่ย ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเอ่อปริมาณซื้อขายนี้สิคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ก็แสดงว่ายังเป็นหุ้นที่คนสนใจเยอะอยู่เนอะ
ใช่ครับ หุ้นใหญ่สภาพคล่องสูงอยู่แล้วครับ ถ้าดูข้อมูลพื้นฐานบริษัท เอ่อ K-Bank เนี่ยเขาจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นู่นเลยครับ ก็นานพอสมควรนะครับ เกือบเกือบสามสิบ ปีแล้ว ทุนจดทะเบียนก็เยอะมากครับกว่า สามหมื่น ล้านบาท สามหมื่น กว่าล้านเลย ก็สะท้อนขนาดกิจการได้ดี แล้วก็สถานะปัจจุบันก็คือยังดำเนินกิจการอยู่ครับ
ค่ะ สำนักงานใหญ่ก็ที่พหลโยธินเนาะแถวสามเสนในพญาไทมีเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม
ครับผม
มีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันว่าเอ่อน่าสนใจมากคือโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะคะ ตัวเลขมันน่าสนใจตรงที่ว่าผู้ถือหุ้นคนไทยมีเยอะมาก เกือบ แปดพัน รายเลย ถือหุ้นรวมกันก็ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่พอไปดูฝั่งต่างชาติเนี่ย มีแค่ หกร้อย กว่ารายเองค่ะ แต่ถือหุ้นรวมกันตั้ง สี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์โหเกือบครึ่งครึ่งๆเลยนะคะ สัดส่วนแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะเนี่ย
อืมเป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ คือสัดส่วนต่างชาติที่สูงเกือบครึ่งแบบนี้ มันอาจจะสะท้อนมุมมองของนักลงทุนต่างชาตินะครับ ที่มีต่อ เค บี Bank หรืออาจจะรวมถึงเอ่อภาพรวมแบงก์ไทยด้วยก็ได้ ปัจจัยที่ดึงดูดเขาเข้ามาเนี่ยอาจจะมีหลายอย่างครับ อย่างเรื่องผลตอบแทน เช่น ปันผล หรืออาจจะมองว่า เค บี Bank เป็นเหมือนตัวแทนลงทุนในเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจภูมิภาคอะไรแบบนี้ ที่ยังมีโอกาสโต หรืออาจจะมองเรื่องเอ่อความมั่นคงของธนาคารเองด้วย ซึ่งจริง ๆ การที่แบงก์ใหญ่ ๆ มีต่างชาติถือเยอะแบบเนี้ยก็ก็พอเห็นได้ทั่วไปนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่จำนวนรายเนาะ แต่พอสัดส่วนถือครองมันเกือบครึ่งต่อครึ่งแบบนี้ มันก็สะท้อนความเชื่อมั่น บางอย่างของนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนต่างชาติได้จริง ๆ แล้วนอกจากเรื่องโครงสร้างผู้ถือหุ้นนี่แล้ว มีมิติอื่น ๆ ที่ข้อมูลชี้ว่า K-Bank ทำได้ดีหรือว่าโดดเด่นอีกไหมคะ
มีครับ มีอีกเรื่องที่ชัดเจนมากเลยจากข้อมูลของทั้งเซ็ตและก็กลตนะครับ คือเรื่องความยั่งยืนหรือ อี เอส จี แล้วก็การกำกับดูแลกิจการที่ดี คือ K-Bank เนี่ยได้รับการจัดอันดับ Set อี เอส จี Rating ล่าสุดปี หกสิบเจ็ด นะครับ ได้ระดับ Triple A เลย
Triple A เลยเหรอคะ
ครับ Triple A ซึ่งเป็นระดับสูงสุดแล้วครับ การได้ระดับนี้มาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันหมายความว่าบริษัทต้องมีการดำเนินงานที่โดดเด่นจริง ๆ ทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม และก็ธรรมาภิบาล แบบครบถ้วนมาก
โห ระดับ Triple A นี่คือสุดยอดแล้วจริง ๆ ในแง่ อี เอส จี แสดงว่าเขาให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องนี้
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะฮะ K-Bank ยังได้รับการรับรองจากแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านทุจริต หรือไทย ซี เอ ซี ด้วย คู่กันไปเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์เรื่องธรรมาภิบาล ความโปร่งใส ซึ่งแบบสำคัญมากนะครับสำหรับสถาบันการเงิน เพราะมันเกี่ยวกับความไว้วางใจทั้งจากลูกค้า นักลงทุนแล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่านอกเหนือจากธุรกิจหลักแล้วเนี่ย มิติเรื่องความยั่งยืนธรรมาภิบาลต่างๆ เนี่ย K-Bank ทำได้โดดเด่นมากจริง ๆ จนได้รับการยอมรับในระดับสูงสุดเลย แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อผู้ฟังหรือใครอยากจะไปหาข้อมูลเหล่านี้เพิ่มเติมเองล่ะคะ ต้องไปดูที่ไหนได้บ้าง
ครับ แหล่งข้อมูลหลักๆ เลยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์เซ็ตได้ครับ จะมี fact sheet ของบริษัทอยู่ ซึ่งก็จะสรุปข้อมูลสำคัญสำคัญไว้ให้แล้ว หรือถ้าอยากได้แบบละเอียดจริง ๆ ลงลึกทุกประเด็น ก็ต้องไปดูรายงานประจำปี หรือที่เรียกว่าแบบ ห้าหกหนึ่ง One Report นะครับ อันนี้จะยื่นต่อกลตข้อมูลจะครบถ้วนมากอ้อแล้วก็มีอีกช่องทางคือกิจกรรม Opportunity Day ที่ทางเซ็ตเขาจัดอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนั้นก็จะได้ฟังข้อมูลโดยตรงจากผู้บริหารเลยครับ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ K-Bank ก็คือธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่เนาะ มีความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นที่น่าสนใจอยู่ตลอด มีนักลงทุนต่างชาติถือหุ้นในสัดส่วนที่เอ่อสูงมากเกือบครึ่งเลย และที่สำคัญมากๆ คือโดดเด่นเรื่องความยั่งยืนและธรรมาภิบาล การันตีด้วยเรตติ้ง Triple A จาก เอส ซี ที อี เอส จี
ใช่เลยครับ ข้อมูลพวกนี้ก็มาช่วยประกอบภาพให้ชัดขึ้นนะฮะว่า K-Bank ไม่ได้มีแค่มิติเรื่องผลประกอบการ